ทำไมดำขนาดนี้เนี่ยโอ้ยดูดิ
ทำไมปล่อยให้ดำขนาดนั้นอะคะ
คุณพี่ก็ใจเย็นๆก่อน
เนี่ยน้องเขาเป็นแมวพิการ
พิการอย่างเดียวไม่ว่า
โรคเยอะด้วยดิ
ตอนเกิดอุบัติเหตุ
ไตดันแตกซะนี่
เลยเหลือไตข้างเดียวแหละ
อ่ะ
ไตไม่ปอดก็ดันแหกซะด้วย
พอ อ่ะ
ปอดก็ไม่ค่อยดีซะอีก
พอจะวางยาสลบตัดไตไปเจออะไรรู้ไหมหัวใจห้องซ้ายล่างผิดปกติซะ
ทิ้ง
ให้พี่บอลเป็นมนุษย์โลกครับผม
อีก ใกล้จะเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วเราอะ
ขับถ่ายเองก็ทำไม่ได้อีก
เหมือนเลี้ยงลูกคนเลย
อากาศเปลี่ยนทีเป็นภูมิแพ้เฉยเลย
รูจมูกก็ไม่มีหลอดลมก็คราวเนี้ยป่วยแล้วกินยาเป็นเดือนเลยทีเนี้ยก็ไม่ได้ไตก็เหลือข้างเดียวไง
ตีบ กินเยอะ
แต่ว่าพี่บอลกินยาเก่งนะคะผม
จ้ะได้ข่าวว่ากินเช้าเย็น
ไอแบคทีเรียทั้งหลายอะ
ก็เริ่มจู่โจมแล้วทำอะไรได้อะทีเนี้ย
ก็ทำไปหมดแล้ว
ก็ได้แค่รักษาปลายเหตุแหละ
บางทีก็เอาไปติดน้องนะ
ชามอาหารก็ล้างเช้าเย็นเลย
กินข้าวเสร็จเช็ดปากสะอาดมาก
บางคนบอกก็ทำหมันสิ
ทำไปแล้ว
จริงๆโรคนี้มันมีหลายสาเหตุอาหารที่กินก็มีผลเข้าคอร์ส
แต่ต้อง
test อาหารเป็นเดือนไปเพราะอ้วนต้องกินอาหารโรคไต
ตัดเลย
เฮ้ยหายกี่โมงครับเนี่ย
นั่นดิแม่ก็ว่าที่เล่ามาทั้งหมดอะคนเลี้ยงไม่เลิศเลยนะใส่ใจเท่ากับศูนย์แน่ๆเข้าขั้นติดลบต้องมีลูกเมื่อพร้อมนะเนี่ย
ความ คลิปหน้าแม่ที่ไม่เลิศคนเนี้ย
จะมาแชร์วิธีการดูแลแล้วกันบุย